แม่ดาเขาปูไอ้แกลบนะให้แม่ลูกได้นอนสบายแล้วนะ FC นะฮะ เขาจะเปลี่ยนนะฮะค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะอันไหนที่มันเลอะฉี่เลอะ ปุ๋ยนะครับ <coughs> โอ๊ยขออภัยคอแห้ง นะเมื่อมันเริ่มเลอะฉี่เลอะปุ๋ยนะเขาก็จะโกยโกยออกนะฮะ มาไว้ข้างๆนะครับผมเสร็จแล้วก็นะเติมแกลบใหม่ไปเรื่อยๆนะฮะ เอฟ ซี คิดถึงเป็นห่วงหนูนะเนี่ย พี่เสือเลยพามาดูเนี่ยเห็นไหม อยู่กันยังไงแม่ลูกเนาะ ช่วงนี้เขายุ่งๆก็กิน ของแห้งไปก่อนเนาะ ก็เหมือนกับกินมาม่าหรือเปล่า <laughs> ใช่ไหมคุณผู้ชมนะฮะคือช่วงนี้แม่แม่ป้าป้าเขาไม่มีเวลาอ้าวไม่ให้ลูกกินอีกนิสัยไม่ดีไอ้บุญเหลือเนี่ย เอฟ ซี เมื่อกี้เห็นไหม ไอ้บุญเหลือมัน เบี่ยงลูกออกไปอ่ะมันไม่ยอมให้ลูกมันกินด้วยมันจะกินคนเดียวนะ เห็นว่าตัวเองเป็นคนท้องใช่ไหมฮะ ตัวเองมีน้องตัวเองมีท้อง จะกินเยอะๆ ไม่แบ่งลูกกินโอ้ย โอ้ย คนท้องเนี่ยนิสัยอย่างนี้เหรอฮะวัวท้อง <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่คนท้องพูดผิด วัวท้องทำไมนิสัยแบบนี้ โอ้ลูกจะเข้ามากินก็ ขัดขวางลูกเออ ขอบคุณนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมเป็นไงลูกสบายดีไหม เอฟ ซี เป็นห่วงนะเนี่ย หืม มีฟางเยอะอยู่ครับผมนะเราฟางเราขนฟางมาจากบ้านลุงเสือภาษาหมดบ้านเลยนะฮะไม่เหลือแม้แต่ก้อนเดียวนะคุณผู้ชมนี่นะ นะกองเอาไว้อยู่ตรงนี้นะคาดว่าฟางนี้นะน่าจะอยู่ได้จนถึงประมาณสักวันที่สิบ สิบเอ็ด <laughs> หลังจากนั้นว่ากันอีกทีหนึ่งนะนะครับ กองฟางที่อยู่ข้างต้นไผ่เนี่ยนะครับส่วนไอ้หญ้านี่ก็นี่นะฮะ ไม่ประสบความสำเร็จนะฮะ ก็มีแค่นี้แหละเนาะนะฮะสำหรับหญ้ารูซี่นะฮะปลูกมานะสามสี่เดือนนะฮะได้ประมาณสักสองคืบนะครับผม แต่เกลือเขากินดีมากเลยคุณผู้ชมดูนะฮะ อันนี้หมดไปแล้วสามก้อนมั้งเกลือเนี่ยนะครับนี่ก็เติมอีกสองก้อนใหม่ให้แล้วนะสำหรับเกลือแร่วิตามินนะฮะ แน่ดูดูดูมันทำนิสัยดูมันทำนิสัย เออ ไอ้บุญเหลือนี่ สงสัยอย่างที่ นะทุกท่านทราบเนาะนะมันท้องนะแล้วท้องมันก็โตนะฮะมันกลัวว่าลูก บุญรอดของมันเนี่ยจะมาแย่งมันกินนะมันก็เลย กินคนเดียวจะกินเต็มที่ไม่ยอมแบ่งให้ลูกดูท้องมันโตมากเลยคุณผู้ชมดู ป๊าด แบ่งให้ลูกกินด้วย นี่ก็ลูกเอง จะห่วงแต่ลูกในท้องคนเดียวยังไง อืม อ่ะบุญรอดอ่ะกินบุญรอดกินนี้ก็ได้อ่ะ อ่ะดูมันดูมันมองดูมันมอง ดูมันมองดูมันมองพี่เสือเอามาให้บุญรอดดูมันมองที่บุญเหลือน่ะ ดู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 ทำดูทำดูทำ โอ้ย นะ กินไปสิ เอ้ย <laughs> โอ้ย อ่ะคอยดูนะ เอฟ ซี จับตาดูนะไอ้แม่บุญเหลือมันจะทำยังไงตอนนี้น้องบุญรอดกำลังเข้ามากินแล้ว อ้าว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 ยังไงยังไง อ้าวดีมาก ให้ลูกกินด้วย อยู่ด้วยกันสองแม่ลูกก็รักกันสิ งำงำงำบูฟางใหม่อร่อยจังเลย ฟางของลุงเสือป้าสามันหอมหอม โอ้ อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยเหมือนกินสปาเกตตี้เลยพี่เสือ ไม่น่าเชื่อว่าฟางจะอร่อยขนาดนี้ ฟางลุงเสือป้าสาเนี่ยเป็นฟางใหม่ฟางสะอาด ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง ไม่มีสารเคมี เพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อยาฆ่าแมลงมาฉีดข้าว ให้ลูกกินด้วย อยู่ด้วยกันสองแม่ลูกก็รักกันสิ งำงำงำบูฟางใหม่อร่อยจังเลย ฟางของลุงเสือป้าสามันหอมหอม โอ้ อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยเหมือนกินสปาเกตตี้เลยพี่เสือ ไม่น่าเชื่อว่าฟางจะอร่อยขนาดนี้ ฟางลุงเสือป้าสาเนี่ยเป็นฟางใหม่ฟางสะอาด ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง ไม่มีสารเคมี เพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อยาฆ่าแมลงมาฉีดข้าว ป่านี้ลุงเสือสะดุ้งหลวงปู่นะฮะภาษาถึงกับสะอึกนะตอนนี้นะเอ๊ะใครดินไทยวะ ฟางหอมๆฟางสะอาดสะอาด กินเข้าไปกินเข้าไปปลอดสารพิษไม่มีสารเคมีไม่มีฆ่าแมลงอะไรทั้งสิ้นเลย อ่ะ FC นะฮะพอสมควรแล้วเนาะนะฮะเดี๋ยวเราจะไปลุยงานกันต่อนะครับผมนะมีหลายท่านเป็นห่วงสองแม่ลูกก็พามาอัปเดตพามาดูให้เห็นจะจะแล้วนะครับผมนะครับ นี่นะฮะอันนี้ก็น้ำนะใส่ไว้เต็มนะสองตุ่มเลยนะฮะอันนี้จะเป็นตุ่มใหญ่นะฮะเฮ้ยตุ่มเล็กหรือเปล่านะฮะ นะมีสองตุ่มนะมุมนู้นด้วยนะครับผมนู่นนะฮะ นะมีน้ำใส่ไว้สองนะเพราะว่า เวลาเขากินฟางนะฮะหรือกินน้ำเกลือแร่กินก้อนเกลือแร่เนี่ยนะครับเขาจะคอแห้งเนาะนะหลายท่านก็เป็นห่วงนะฮะ เราก็ นะ ต้องช่วยกันเนาะในการ พัฒนาพื้นที่ตกแต่งสถานที่นะครับ เพื่องานองค์ปู่นะให้สวยงามนะอาจจะนะไม่มีเวลาไปเกี่ยวหญ้านะครับแต่ว่าตรงสวนยางนี่ก็เริ่มหญ้าเขียวเยอะแล้วนะคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวพอนะหมดงานบวงสรวงเนาะจบงานบวงสรวงนะเก็บเคลียร์ของอะไรเสร็จวันที่สิบเอ็ด สิบสองปุ๊บ นะฮะ ฟางแห้งนะฮะที่เอามาจากบ้านลุงเสือภาษาก็จะแห้งไอ้มันก็จะหมดพอดีนะเราก็จะมานี่นะฮะเกี่ยวนะหญ้าอ่อนๆหญ้าเขียวๆนะนะฮะนี่นะในสวนยางนะฮะติดกับ นะที่นาของลุงเนี่ยนะครับ มาให้เขากินได้นะครับ <coughs> เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านหน้านะฮะแล้วก็อาจจะต้องนะเร่งมือแต่เช้านะเพราะมันจะได้ไม่ร้อนนะครับคุณผู้ชมนะฮะ